คุณทักษิณจึงให้ผมไปพบ ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
มาแล้ว
เพื่อซักซ้อมกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลและการที่รัฐบาลจะเข้าทำงาน
อืม
หลังจากนั้นก็เคยเชิญผมและครอบครัวไปรับประทานอาหารค่ำที่บ้านร่วมกับแขกคนอื่นๆอีกหลายครั้ง
อืม
เอาแล้วนะ
ละละละ
อันนี้เกิน
เกริ่นกันละครับ
แม่
ไปเรื่อยๆอาจารย์
คนที่น่าประทับใจคนหนึ่งคือคุณหญิงพจมาน
อืมมาแล้ว
คนที่น่าประทับใจคนหนึ่งคือคุณหญิงพจมาน
ประทับใจคนที่ อ่าอืม
ผมได้เห็นการวางตัวที่ดี
อืม
ไม่พูดเรื่องการเมืองเลย
อืมนะ
แต่โอภาปราศัยกับแขกอย่างอ่อนโยนเป็นกันเอง แสดงความเอาใจใส่ ในสารทุกข์สุขดิบ
อืม
เมื่อรู้ว่าภรรยาผมป่วยเป็นโรคไต
อืม
ต้องเข้ารับการผ่าตัด ก็กูลีกุจอ ปวารณาตัวว่าจะฝากฝังหมอที่โรงพยาบาลของท่านให้
อืมนั่นนะ
อะไรนะอะไรนะ
ครับ
เอาใจใส่ดูแลแม้แต่อาหารการกินการเดินการเหินจนภรรยาผมบอกว่าที่หลังอย่ามาชวนไปอีกเพราะเกรงใจคุณหญิงเหลือกำลัง
อืมนั่นนะ
นี่ไง นี่นะ
นี่แค่เดี๋ยวอ่านแล้วเริ่มเลยร่องรอย
นี่นะ แล้วท่านอยากจะรู้อีกไหม
จันส่องล่าจันส่องล่า
ถ้ารู้ผมก็จะได้อ่านต่อในบางตอนในบางตอนไง
อ่า ต่ออ้าวครับอ่า
เอานะ
เป็นไง
เอาต่อเดี๋ยว
เริ่มเป็นร่องรอยจันส่องล่า
เอานะ
<laughs> อ่าครับ
เขาว่ามีครั้งหนึ่งเอาผมย่อแล้วกันมีครั้งหนึ่งคุณ
ครับ
บรรณพจน์ดามาพงศ์ได้ไปเจอคุณวิษณุเครืองามแล้วให้คุณวิษณุเครืองามวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลทักษิณ
อืม
คุณวิษณุก็พูดไปเยอะ นะ แต่ระหว่างที่ฟังไปเนี่ยคุณบรรพต
บรรพต
กินไป
มันจะไป
ฟังไปจดไปไม่พูดไม่จา
อ่า
ซึ่งอันนี้สำนวน คุณวิษณุเครืองามนะ
ครับ
ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของท่านอยู่แล้วพอลับหลังคุณบรรพต ผมยังแอบนินทากับคุณชัชวาลอีกคนหนึ่งที่เริ่มคุยด้วย
ครับ
ว่าคุณบรรพตจดไปคง หายตกหล่นกลางทางไปหมดเหลือไปถึงนายกทักษิณสัก1 ใน 10ส่วนกำมัง
โอ้
นี่นะ
อ่า
อ่านแล้วนะ
อ่า
เอาแล้ว
ไปยาวละ
ก็มีตอนต่อมา3 วันต่อมา3 วันต่อมา
อืม
คุณหญิงพจมานเชิญผมไปพบที่บ้าน กระดาษที่คุณบรรพตจดไปวางอยู่ข้างหน้า
นั่น มาอยู่ที่ใดไง
คุณหญิงให้ผมวิจารณ์รัฐบาลให้ฟังอีกคนหนึ่งว่าใครเป็นอย่างไรนายกเป็นอย่างไรปัญหาในการทำงานมีอะไรบ้างที่ว่าไม่ค่อยฟังใครเช่นเรื่องอะไรถ้าไม่ฟังแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คณะที่ปรึกษา10 คนที่ผมเสนอแนะนั้นผมรู้จักไหมไว้วางใจได้ไหมคุณหญิงถามอย่างคนไม่รู้โดยไม่เสริมหรือออกความเห็นเสียเองแม้แต่ประโยคเดียว
อื น่า ครับ
ลงท้ายก็เล่าว่าคุณบรรพตมาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นได้คุยกับผมได้ความว่าอย่างไรว่าแล้วก็ไถ่ถามถึงสุขภาพภรรยาผมตอนเดินออกมาส่งที่หน้าบ้านยังถามด้วยว่าตกลงจะ ไปอยู่ที่จุฬาตอนนั้นคุณวิษณุตัดสินใจครบเทอมจะลาออกราชการดีไหมจะไปทำงานที่ไหน
อาจะ ครับ
ก็เลยคุณหญิงก็เลยถามว่าตกลงจะกลับไปอยู่จุฬาหรือจะไปเฝ้าลูกชายที่เมืองนอกแสดงว่านายกทักษิณเคยคุยเรื่องนี้กับคุณหญิงเพราะ คุณ
เรื่องนี้
วิษณุเล่าเรื่องนี้ให้คุณทักษิณฟัง
เราเลย อ๋อ
แล้วนายทักษิณผมอยากเรียกคุณนายทักษิณก็มาเล่าให้คุณหญิงฟัง
ทำไมคุณรัก นายทักษิณก็มาเล่า ไอ้ภรรยาฟัง
นะ
อ่า
อันนี้สะท้อน
แต่ตอนว่ามาเล่าให้ฟัง
ว่า คุณหญิงพจมานเป็นคนยังไงต่อนะเอา
รู้หมด รู้หมดละ รู้ทุกเรื่องครับ
เดี๋ยวยังไง
อ่า รู้หมดรู้หมดรู้ทุกเรื่อง
อีก เอาต่ออีกนะ
ครับ
เอาละ
อืม ความก็ตอนในบางตอน
ตอนนี้พอจัดตั้งรัฐบาลได้เสร็จก็มีวันหนึ่งเนี่ย นายกทักษิณเองก็จีบ คุณวิษณุมาเป็นรัฐมนตรี
ด่าครับ
นะ ก็เลยมีบรรทัดนี้ขึ้นมาในเวลานั้นบัญชีรายชื่อรัฐมนตรียังไม่เรียบร้อยท่านนายกเองก็ไม่คัดค้านคำตอบ มีแต่คุณหญิงพจมานที่เคยถามผมว่านายกไปพูดอะไรหรือ ที่จริงคุยกับคุณหญิงแล้วรู้สึกได้ว่าท่านจะเห็นอกเห็นใจถ้อยทีเจรจาช่างหวานล้อมมากกว่าท่านนายกเสียอีก
อืม อืม
แสดงว่าศิลปะในการหว่านล้อมคนของคนที่ชื่อจันอยู่บ้านจันสองล่าเป็นยังไง
อ่า เป็นอย่างไร
ขนาด
ขนาดที่ว่า คุณทุก
วิษณุเครืองาม
ยังต้อง
นะ
ครับ
เช่นบอกว่าคุณวิษณุมาเป็นรัฐมนตรีอันนี้คุณหญิงพจมานพูดเองนะ
อืม
เช่นบอกว่าคุณวิษณุมาเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวไม่ต้องเป็นสมาชิกพรรคเวลาเขาเลือกตั้งก็ไม่ลงเลือกตั้งกับเขาเราอยู่เป็นกลางอย่างนี้แหละคอยดึงนายกมาให้เป็นอินทรชิต ไออินทรชิตเนี่ยเป็นสำนวนที่คุณวิษณุใช้วิพากษ์
โอ้ ก็เป็น ใช้
นายกทักษิณตอนนั้น
ได้ถูกครับ
คุณหญิงพจมานก็เอามาย้อน
อ่า
นะ ถ้าอยู่ไม่สบายใจอะไรก็มาบอกอ้อ รวมทั้งมัทุรสพจมาน อีกเป็นอันมากฟังแล้วเกิดความเกรงใจมากกว่านายกเสียอีก
โอ้โห
คุณเลขาวิษณุ
ท่านพูด
ตบท้ายต่อว่ามีคนบอกผมว่าเคยบอกผมว่าคุณหญิงพจมานเป็นคนฉลาดและจริงดุมาก
ว่า
ตอนแต่งงานใหม่ๆคุณทักษิณทั้งกลัวและทั้งเกรงใจ
โอ้โห
เรื่องพวกนี้จริงหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ถ้าว่าถึงความฉลาดนุ่มนวลแล้วผมว่าจริง
นี่คุณวิษณุเกียรนามพูดนะ ครับ
นี่ไง
ดันสองล่า
ตกลงของกำลังบอกพ่อแม่พี่น้องว่า
อ่า
ที่คุณปูออกมาต้องตอกย้ำว่าจบในเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามาจากจันทร์สองล่า
เดชปันธง
แล้วพอออกมาปุ๊บคุณเห็นไหมข่าวน้องสาวนายกน้องชายนายกก็จบไปในการวิ่งเต้นใครเป็นรัฐมนตรี
โอ้ บทสิ้น
แล้วทำไมต้องตัดตอนกันอย่างนี้เพราะคนที่วิ่งใครเป็นรัฐมนตรีได้มันไม่ได้วิ่งกันฟรีๆรอบนี้
อ๋อ
ไม่ใช่รอบนี้หลายรอบละ
หลายรอบทุกรอบเลยเดียวไม่ต้องทุกรอบดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรครับพอถึงขั้นตอนที่อาจารย์ชัยวัฒน์ในช่วงสองของสู้เพื่อบ้านเมืองจึงบอกว่าเป็นที่บอกว่ามันไม่ใช่
หลายรอบแล้ว
Talk of the Town แต่มันเป็นความลับในความลับแต่เอามาบอกกันหน้าจอเพราะมันถึงเวลาที่จะต้องวิเคราะห์การเมืองแล้วเพราะการเมืองคราวนี้มันเป็นการเมืองศรีธนญชัยบางคนว่าอาจารย์ชัยวัฒน์พูดถึงการเมืองศรีธนญชัยมันเป็นอย่างไรการเมืองศรีธนญชัยเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมสรุปง่ายๆคือการเมืองที่กะล่อน การเมืองที่โกหกการเมืองที่โกงการเมืองที่หน้าด้านเพื่อประโยชน์ของตนและพรรคพวกครับชัดไหม สรุปเอาง่ายๆเลยเพราะใครอ่านเรื่องของศรีธนญชัยก็จะเป็นเรื่องนี้ครับโอ้ยกะล่อนก็เป็นที่หนึ่งโกหกก็แม่สุดยอดโกงหน้าด้านๆก็เคยและแถมยังอะไรหน้าด้านไปอีกด้วยเพราะจะเอาชนะค้าขานเพื่อไอ้ประโยชน์ตกที่ตน แค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ถูก
นะ
เราไปบอกว่าปลาไหลเศรษฐกิจจริงๆสู้คำว่าศรีธนญชัยไม่ได้
จริงไหมจริงไหมอาจารย์เพราะมันรวมไปหมดทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของกูของตนโดยที่ไม่ได้ดูถึงเรื่องจริยธรรมคุณธรรมอะไรเลยทั้งการล่อนทั้งโกหกทั้งโกงทั้งหน้าด้านครับนี่เป็นเรื่องที่เราไล่เรียงมาสู้เพื่อบ้านเมืองวันนี้และกับอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ครับช่วงหน้าครับมาเลยมาไล่เรียงมาสองช่วงเวลามาสู้กันครับว่าเราจะแก้การเมืองให้เป็นการเมืองที่ไม่ใช่การเมืองศรีธนญชัยกันสักครั้งหนึ่งเป็นการเมืองที่เราเอาความจริงกันมาว่าเอาการเมืองที่เอาคุณธรรมมานำหน้ากันดีกว่าช่วงหน้าครับฟังเสียงของท่าน 023790992 อีกเบอร์ครับ 023790993 ฟังเสียงของท่านครับช่วงหน้าสู้เพื่อบ้านเมืองครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
วันนี้สู้เพื่อบ้านเมืองกับอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์กับแสนล่าภัทรดลมากระจัดการเมืองศรีธนญชัยกันดีไหมครับไอการเมืองกระล่อนการเมืองไอ้โกหกไอการเมืองหน้าด้านการเมืองขี้โกงเพื่อประโยชน์ของตนอย่างเดียวเท่านั้นไม่ไหวจริงๆนะครับช่วงสองช่วงมาเราจึงเรียกว่ารับแต่รับไม่สนิทนะลวงแต่ลวงไม่อะไรลาบไม่อะไรไม่เนียนนะไม่เนียนสวัสดีครับช่วงแบบสายแรกมาแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ้าวขอเจริญพรคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์และแสนลาภพราดล
โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้วันพระครับพระใหญ่ฮะครับเชิญครับเชิญ
<coughs> คือ
อ๋อ
นมัสการท่าน
คุณจะบอกคุณชัยวัฒน์ที่คุณชัยวัฒน์อ่านในเมลที่คุณส่งมาคุณชัยวัฒน์นั่นน่ะ
ครับ
นั่นก็ใช่คนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยจะบอกให้อย่างหนึ่งคือตอนนี้ที่พจมานดาวพงษ์เนี่ย
เอา
ได้ใช้ใครบ้านจันทร์สองล่า ระหว่างพจมานดาวพงษ์ได้ใช้นางธิดาถาวรเศรษฐ์
อืม
ประเด็นเรื่องโรงเรียนนปชทั้งแผ่นดินแสดงทั้งแผ่นดิน จึงเกิดขึ้นของลัทธิพกท จึงใช้เงินพกทใช้เงินทุนของทักษิณเพื่อการเคลื่อนไหวไม่งั้นจะเกิดหมู่บ้านแดงได้ถึงขนาดนี้ยังไง
ครับ
และในกรณีของยิ่งลักษณ์เนี่ย เป็นหุ่นเชิด ของ พจมานดามพงษ์ณป้อมเพชร
อืม
ก็คือว่าถ้าถามว่าฝ่ายค้านกับรัฐบาลเนี่ยถามว่าเป็นไง ก็เหล้าขวดเดิม น้ำก็น้ำขวดน้ำเดิมแต่เป็นแบ่งเงินกินระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และแบ่งกินไม่ว่ากกต.ก็มีส่วนเอี่ยว เพราะใครที่ตัวชน อย่าบอกเลยนายพงเทพเทพกาญจนา แล้วก็นายชูศักดิ์สิรินิน แม้กระทั่งนายมานิตจิตจันกับ ที่เป็นผู้พิพากษาอัยการอ่ะ จริงๆองค์กรก็ต้องจับตาดู แล้วอย่างสายทหารเนี่ย <coughs> ที่บิ๊กจิ๋วก็เคยใช้ใคร เกี่ยวกับวงการกีฬาเจ้าพ่ออะไรต่างๆกันเนี่ย ที่ออกมาเป็นเรื่องล้อให้ และในกรณีของกลุ่มคนชุดดำเนี่ยมาจากคนนี้แหละ ไม่รู้ว่าใช่เสยุทธศักดิ์ศรีประภาหรือเปล่าไม่รู้นะที่เป็นกลาโหมคนต่อไปที่ใช้นายประวิตรวงษ์สุวรรณ เพราะข่าวคืนนี้มาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็เป็นห่วง ว่าตอนนี้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นเพราะคนไทยเองไม่ลุกขึ้นมาสู้และก็ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย จริงๆแล้วเนี่ย ต้องโทษนักกฎหมายของประเทศไทย สภาทนายเอ่ยนักกฎหมายเอ่ยนักวิชาชีพสายกฎหมายสายอัยการผู้พิพากษาไม่เคยทำอะไรเลย ในหลวงท่านพูดท่านเตือนอะไรไม่เคยมาทำ โยนไปนู่นโยนไปนี่ถามจริงอะเมื่อไหร่จะเลิกโยนกัน ผู้ตรวจการแผ่นดินกกต.ปปช.องค์กรแล้วอะไรแล้วแต่ที่ประเทศไทยตั้งมาเยอะมากแต่ไม่เคยทำอะไรเลย แม้กระทั่งจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนครั้งนี้ที่ไปเลือกตั้งไม่แล้วเสียสิทธิ์เนี่ยอาตมาขอเสริมหน่อย ทำไมไม่ไปร้องสคบบ้างสิทธิผู้บริโภคเพราะเรื่องนี้ไม่เข้าข่ายสิทธิผู้บริโภคไปเลือกไม่ได้ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทอง จริงๆกกต.ก็น่าได้ความผิดถ้ากกต.บ่ายเบี่ยงโยนแขวนเผลอวันที่หนึ่งเนี่ยไอ้ตู่อาจจะได้เนี่ยคือได้จับตาดู และในกรณีที่ประชาชนที่คิดว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไร ก็เพราะนักกฎหมายไม่ทำอะไรเลยมันปล่อยเกียร์ว่างเปล่า บวกกับข้าราชการตำรวจที่โดนซื้อไปหมดแล้วจะบอกให้ตอนที่เราประกาศว่าพรรคเพื่อพรรคเผาไทยได้เนี่ย ญาตินายทักษิณชินวัตรที่เป็นรองอยู่เนี่ย นายตำรวจทุกครั้งเข้าไปหาแม้กระทั่ง จำว่ายาเสพติดการพนันในเถื่อนมาจากตำรวจทั้งประเทศไทย ถามว่าจริงไม่จริง คุณชวัฒน์ก็รู้ที่โคราชเป็นยังไง แล้วก็อย่างหนึ่ง ไอ้กรณีเขาเขียวป่าเปิดที่จับเนี่ย เดี๋ยวก็เงียบไม่เชื่อลองดูเดี๋ยวเพราะใคร เพราะเจ้าพ่อค้าไม้ใหญ่ที่สุด คือนายปอดประสบสวัสดีคนนี้แหละที่ถ่วงดุลของประเทศไทยทั้งประเทศไทยเป็นแบบนี้ คือไม่ถ้าไม่เชื่อไปถามคนที่แม่สอดจังหวัดตากองค์กรอปเนี่ยเขารู้ดี ว่านายปลอดประสบเป็นยังไง เจ้าพ่อขายไม้เจ้าพ่อทุกอย่างแม้กระทั่งในคดีไม้สาราวิน นายปลอดประสบก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยถามว่าจริงหรือไม่เพราะญาติอาตมาที่อยู่สุโขทัยเขายืนยันได้หมดเพราะเขา เป็น เจ้าที่ของกรมป่าไม้มาก่อน และก็เป็นอป นี่แหละถึงบอกอ่ะ เจ้าพวกเฮียพวกตะกรวดพวกอะไรแล้วแต่ที่มาเป็นนักการเมือง เลิกเถอะทำไมคุณไม่เอาคนที่ดีๆ แล้วหน้าที่ก็ไม่ใช่ทำหน้าที่ แล้วจริงๆแล้วไอ้กกต.5 คนเนี่ย ผิดโดยมาตรา157ไม่ว่า ในขณะการเลือกตั้งคุณเป็นนายทะเบียนพรรคคุณไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ ในกรณีที่มีประชาชนไปร้องเรียนคุณต้องรับเรื่องไม่คุณไม่รับเรื่องคุณโยนคุณรู้นี่ถามจริงผิดกฎหมายและจริงเนี่ย นักกฎหมายระหว่างประเทศก็บอกผิดกฎหมายด้วยซ้ำ และอย่างหนึ่งก็คือคน มันไม่มองตัวเองว่าบริบทของตัวเองคืออะไร นี่คือปัญหาของสังคมไทย และตอนนี้มันแทรกซึมในระบบการศึกษาระบบเลยแม้กระทั่งอะไรอะที่เครือข่ายของเสด็จเคลื่อนไหวได้แม้กระทั่งมหาวิทยาลัยทางอีสานเนี่ย ปลดรูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวลงเอารูปทักษิณชินวัตรขึ้นถามว่าจริงหรือไม่แล้วเชื่อไปดูในอุดรจังหวัดแรกขอนแก่น กาฬสินธุ์นั่นและจังหวัดเนี่ยที่อาตมาไปเห็นมาอาตมารับไม่ได้ ทำไมหมู่บ้านแดงเกิดเพราะทหารไม่อยากทำอะไร ก็เพราะอะไรอ่ะเพราะนายทหารบางคนเนี่ยที่เป็นกรมน เอาคนไปอบรมเอาพวกไฮโซจากกรุงเทพแล้วคนส่วนใหญ่ไปอบรมเนี่ยเพื่อไม่ต้องคิดถึงเรื่องการจงรักภักดีถามว่าจริงหรือไม่ เพราะว่าหนึ่ง กรมนต้องทำอะไรหนึ่งสองต้องรอ1 2 3 4กรมนที่กรมนออกมาไม่มีผลหรอกครับถ้ารู้ที่ใดที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่อะไรที่ มันสู้ไม่ดีอ่ะคุณดำเนินการปราบได้เลย ทหารเนี่ย ไม่เด็ดขาดเพราะทหารไม่เคยคิดถึงธงชัยเฉลิมพลที่มี พระเกศาพระเจ้าหัวพระยอดธงและก็ธงชาติถามมีทหารเคยนึกถึงตัวนี้บ้างไหมขอฝากทหารและฝาก
ครับ
องค์กรหนึ่งคือโรงเรียนใน โรงเรียนวปอเนี่ยเคยมาเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหมในกรณีของเรื่องเสดินแดนและเรื่องไม่เคย มันก็เต่าหัวถูอย่างนั้นแหละนั่นคือปัญหาก็ขอฝากให้คุณชวัฒน์แค่นี้นะครับขอเจริญพร
ครับ
เป็นห่วง
นะครับ ครับต้องขอต้องกราบราชการพระอาจารย์ประหยัด <laughs> ว่ายาวเลยนะ
ข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะ
ข้อมูลเต็มนะครับเพราะมาทีไรพอตู้พระบ้านเมืองพระอาจารย์ประหยัดขึ้นสายทีไรลำบาก